สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับคลิปนี้เราจะพามาดู GXZ นะครับ เป็น Euro 5 Max แล้วนี่ ตอนนี้ สำหรับหัวลาก Euro 5 นะครับ ของ Isuzu เนี่ย ก็จะมีอัตราทดเฟืองท้าย แบบเดียว นะครับ ก็คือเป็นเฟืองเร็วเลย ส่วน Euro 3 เนี่ย ก็จะมีอัตราทดเฟืองท้ายเฟืองช้ากับเฟืองเร็วให้เลือกเนาะ นี่ก็จะเป็น Euro 5 นะครับ นี่ก็เป็น ท่อไอเสียสแตนเลสนะครับ กันร้อนสแตนเลส โดยรวมๆ Euro 5 เนี่ยก็ จะมี ที่ ปรับขึ้นมาก็เรื่องของมลภาวะนะฮะ ระบบไอเสีย เดี๋ยวนะ จะให้ดูตรง นี้ท่อตรงนี้นะฮะ จะเป็นแบบDOC นะครับ เป็นการเผาไหม้ เท่า พวกคาร์บอนพวกอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็มีการปรับแต่งเครื่องยนต์เนี่ย ซึ่งเรา มองไม่เห็นเนาะ แต่ว่า เขาได้พัฒนาเครื่องยนต์ ของตัว 6UZ เนี่ยครับ พัฒนาขึ้นมาอีกเรื่องของ หัวลูกสูบเอ่ย การเพิ่มEGR เอ่ยนะครับ หลายๆส่วน เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยเข้าไปเยอะในเรื่องของการเผาไหม้ที่ ให้สะอาดมากยิ่งขึ้น นะ แพลตฟอร์มด้านหลังนะครับที่ ทุกคนไม่ค่อย จะได้ มองเห็นเรื่องของการใช้งานมากนัก แต่สำหรับการใช้งานจริงๆเนี่ยมีความสำคัญมากเนาะ นะฮะอย่างสายลมหรือสายไฟนะครับ เป็นแบบขดคอยสปริงนะฮะ ก็จะ ไม่เป็นสายแบบโยง เกะกะเนาะอันนี้ก็จะดูเรียบร้อยนะครับ สำหรับไฟด้านท้าย ตัวนี้ฮะ เนี่ยก็จะมีสปอตไลท์ใช้งาน ตัวนี้ก็ปรับได้นะฮะ ส่วนหัวเก๋ง ที่ยกนะครับก็ เป็นเหมือนเดิมนะฮะก็จะ ต้องมาหมุนที่ตรงนี้ก่อน เนาะเดี๋ยวผมยกให้ดูก็ได้ครับหัวเก๋ง โอ้แน่นมาก โอ้โห แข็งมากครับผม โอ้โห แข็งจัง ข้ามไปก่อนแล้วกันครับสำหรับการยกหัวเก๋งเพราะมันต้องเปิดตรงนี้มาก่อนนะครับ จะเป็น2ส่วน คือที่สำคัญคือเนี่ยต้องปิดให้แน่นนะถูกแล้วครับ เพราะว่าเวลาที่รถวิ่งเนี่ยมีลมปะทะมันจะได้ไม่เปิดออกมานะครับ ที่เราจะต้องเปิดนะเพราะว่า เนี่ยฮะ เป็นก้านยกตัวที่1ก็คือดึงตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอาก้านเนี่ยลง แล้วก็เอาก้านนี้ลงอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย เราถึงจะกดปุ่มไอเนี่ยยกหัวเก๋งขึ้น ถ้าจะเอาหัวเก๋งลงแล้วก็ ยกคันโยกขึ้น กดปุ่มนะครับ แล้วก็ค่อยมาล็อก ตัวล็อกตรงนี้ แต่นี้ขออภัยด้วยจริงๆครับ หมุนไม่ไหว <laughs> แข็งจริงครับตัวนี้หางปลาตรงนี้ เนาะ ก็ถ้าเป็น Aeromax จากศูนย์นะครับ ไอเนี้ยอย่างนี้คือแบบปรับได้นะครับ แบบปรับได้ แล้วก็ มีอันนี้เรียกว่าจอนด้านข้าง ช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์นะครับ ถ้ามองแบบเรียบไปเนี่ยฮะ เนี่ย เขาจะ มีความ เอียงขึ้นมาหน่อย นี่ออกจากศูนย์คือเรียกว่าถ้าเกิดข้างหลังเป็น ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยช่วยได้เยอะครับ เรื่องของอากาศพลศาสตร์ เนาะเนี่ย ลู่ไปเลย ก็ จะประมาณนี้นะครับอ๋อ สำหรับรุ่นใหม่ๆที่เป็น Euro 5เนี่ยครับเขาจะไม่มีเรื่องแรงม้าบอกแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นแรงม้าสูงแล้วกันครับ ก็มีอยู่รุ่นเดียวเลย เป็น GXZ ก็มีรุ่นเดียว ฮะเป็น Euro 5 Max เนาะ ก็ยังใช้เป็น Deca Tractor อยู่นะครับ แล้วก็ติดอุปกรณ์ Teletech นะครับ Teletech ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่ช่วยพัฒนาการขับขี่ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งในเรื่องของ เครื่องรูดบัตรนะฮะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนครับสำหรับ GXZ Euro 5 มีอัตราทดเฟืองท้ายเดียวแล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมติดตามอย่างไรก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้ช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ